เจออีกตัวจ้าเพื่อนๆ นี่เลยจ้าอุ้ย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 เห็นไหมเห็นไหมนะหอยชักตีน นี่ตัวนี้สู้ <laughs> ดุด้วย ตีนมันออกมานะ นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันถีบ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้ลุงบ่าวสาวปูพามาลงทะเลมาวางอวนกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เอฟ ซี อยากได้วันที่นะคะ สาวปูก็เลยบอกนะ บางทีทำคลิปไปหาวันนี้แต่กว่าจะได้ลงคลิปอีกหลายวันเลยนะคะ บางทีไม่มีเวลาตัดต่อนะ ตอนนี้น้ำกำลังจะขึ้น ระหว่างที่รอน้ำขึ้นเดี๋ยวเรามาหาหอยชักตีนกันพลางๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้หอยชักตีนขึ้นเยอะมาก แต่ว่ามีคนมาหาไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาได้กันคนละหลายโลนะคะ วันนี้หอยขึ้นเยอะมากๆ สาวปูมาเดินหาตามหลังนะ คงจะได้ไม่เยอะแต่ดีกว่ารอน้ำขึ้นนะเพื่อนๆ ระหว่างนี้หาไปพลางๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวตามสาวปูหาหอยชักตีนกันก่อนนะคะ นี่เลยจ้าเพื่อนๆ สาวปูเดินหามาได้สี่ตัวแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ถือที่ใส่มา นี่น้ำขึ้นมาถึงสาวปูแล้วนะ เดี๋ยวรีบๆเก็บจะได้ไปวางอวนกับลุงบ่าวนะคะเพื่อนๆ ลุงบ่าวกำลังวางอวนอยู่นะคะเพื่อนๆ วางบนบกเลยนะคะวันนี้ <laughs> มาเร็วไปหน่อย
ครับ วางว่ามัน
วางอวนมันแห้งนะลุงบ่าวบอก น้ำขึ้นแล้วนะคะทุกคน โอ้ยเหนื่อยเดินหาหอย นี่เลยจ้า สาวปูเดินหา ได้นิดหน่อยนะได้สิบตัว ระหว่างรอน้ำขึ้นนะคะเพื่อนๆ หาตามหลังเขานะได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ เจออีกตัวจ้าเพื่อนๆ นี่เลยจ้าอุ้ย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 เห็นไหมเห็นไหมนะหอยชักตีน นี่ตัวนี้สู้ <laughs> ดุด้วย ตีนมันออกมานะ นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันถีบ นี่อีกจ้าเพื่อนๆ ตัวใหญ่ นี่นะคะ หาไปหามาก็ยังได้อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า นี่ก็ด้วยนะคะ หอยชักตีนจ้า นี่ก็อีกตัวจ้าเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ก็ด้วยจ้า แอบอยู่ตัวใหญ่มากเลย นี่เลยจ้า นี่อีกนะคะ อุ้ยตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ไม่เอานะ ปล่อยจ้า นี่ก็อีกจ้าเพื่อนๆ ตัวใหญ่เลยจ้า นี่นะคะ นี่เลยจ้าเพื่อนๆผลงานวันนี้ ว่าจะหาเล่นๆนะ เดินหาตามหลังเขา ก็ยังพอได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ